สวัสดีครับพบกับลูกไทญ้อคนขายแฮงคนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้ครับ <laughs> ลกหญ้าแล้วครับ หิวข้าวครับ โอ้ได้อิหยังกินเนาะมื้อนี้
โอ้ยลาบไก่ครับ
โอ้ย
ลาบไก่น้ำปลาแดกแก้วปลาแดก
นี่ครับ โอ้นี่ครับเมนูนี่ครับหิวข้าวติ
หุงข้าวแห้ง
โอ้ยครับมีอะไรย่างอะไรนี่ เจียวปลาแดก
ปลาแดกคือกัน
โอ้ยก็ข้าวเย็น นี่คักขนาดเนาะ
แล้วมันต้องเอ็นไง
บาย นี่ครับ นี่ครับ <laughs> หิวข้าวตายหิวข้าวครับลกหญ้าซากกันแล้วครับ มักแตงกระดกเนาะ โอ้เนี่ยคือบ่เอามักแตงกัดได้ล่ะ มักแตงมากัดได้ไหม เอาสดๆเลยฮะ
บ่อยาก
นี่ครับ
เยอะแล้วเสียง
ผมบ่อยาก
<laughs> นี่ครับ โอ้มีกาน้ำร้อนต้มกาแฟอีกทีนี่ โอ้นี่ครับ กาน้ำร้อนต้มกาแฟ ครับ
ชำระหนี้ทุกรายการท่านวะดีใช่ปะ
ยังอ่ะ
หนี้บ้านรถบัตรเครดิต
แต่แซ่บอีหลีเนาะ
ครับครับ
เลี้ยวแรงเลยบ่นี่
เราย่างเลย
เอ้ยเบิ้งครับพี่น้องครับนี่แหละครับชีวิตแรงงานนะครับ แรงงานไทยในอิสราเอลก็ได้เอา กินไก่กินกาบุตย่านโควิด-19 ติ
นั่นจะอด
โอ้ย่านแต่อดติอยู่นี่ บุย่านแล้วโควิด-19ย่านแต่อดเอ้ยคัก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 ครับ นี่ครับ เพื่อนกินข้าวครับ อ้ายใส่เพื่อนกินข้าวครับ
ไม่จำมันก็ได้
แต่แซ่บอีหลีเนาะ
นะครับน้องคำยังไง
นี่ครับ แซ่บมากๆเลยอะ
ไปได้ปะ
โอ้ยกระเป๋ากันใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้องนี่ครับนี่อย่างละอันนี้ โอ้ยเอามีดมาปาดเดี๋ยวนะ กินมะนาวเนี่ย
นี่คืออะไรวะ
มะนาว
ปะละ
ใช่เหรอมีด
ปาดออกกัน
นะครับจะกินส้มครับบัดนี้แก้วเลย
แก้วนี่ผม
เคเลยดู ยิ้มเหรอเจ้า ฮะ
ยัง
นี่ครับลูกไทญ้อกินส้มครับบัดนี้ นี่ครับกินส้มครับ บอกเลยแซ่บๆครับ ส้มน่ะเลย สุดยอดเลย ครับกระทะอะไรเสื้อแดงเจียว นะครับมะนาวครับ กินมะนาวครับกินส้มครับ นะครับ บอกเลยแซ่บๆครับนะฮะ
เฮ็ดเจียวบ่ไปคุย
ตอนแรกเสื้อบ้างครับแซ่บ นะครับ ตอนไปแดกครับ
เอาเลย
นะครับ แซ่บๆครับ ตุยเลยครับ นี่ครับ ลูกไทญ้อกิน แซ่บๆเลยครับ นะครับแซ่บๆเลยครับเนี่ยบอกเลย กลับมาเป็นน้องเออ
แจกเงินคนจนเกษตรกร
ไม่ใช่
แซ่บ
เดือนละ
ไม่ใช่
1,000 ให้2 เดือนได้ดีแล้วมึงเน่าเลย
อืม
แจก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 
อร่อย
เอาไป
จบ แซ่บนะ
ลองดูมันสิหวานบ่
หนังมัน
มาเกี่ยง
นะครับ
บักส้มเอียง
ทีมงานเราครับ
เกี่ยง
ต้มยำ
ถ้าเลิกงานครับ
ส้มเกี้ยงส้มเกี้ยง
เอาจบคลิปดูจบคลิปดูฝากเพื่อนติดตามดู
ฟังเนี่ย
อ้าวไปจบคลิปจบคลิป
บ่เป็นบ่เป็น
จะไป
คนเอ้ยกว้าง
โอ้โห
เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกไทญ้อเด้อว่าสิตัวเอาจบคลิปดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ลูกไทญ้อนะครับทีมงาน ลูกไทญ้อนะครับ ในช่อง YouTube ครับ
สมคักครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ